สบายใจโหลด
งัดงานงานหันละคมลง
สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะทุกคนเนาะ นี่มาเปิดคลิป หลังเลิกงานเนาะ อันนี้ให้พ่อมาเฮ็ดท่านั่นแหละ รับจอกรับจ้างคือเก่าเนาะ อันใดเฮาเฮ็ดได้เฮาก็ เฮ็ดเอาเองเนาะอันใดงานใหญ่ก็เอิ้นพ่อมาเฮ็ดนำมาเฮ็ดซอยนั่นแหละ งานน้อยเฮาก็เฮ็ดเอาเองแต่ว่างานใหญ่ก็อันนี้ก็ถือว่างานใหญ่เติบเนาะ มันเป็นธุรกิจครอบครัวทุกคนเนาะ ผมพยายามหางานหาซุแนวแต่บ่แต่มีคนจ้างเนาะหางานนั่นแหละ ดิ้นรนหาตัวเนาะเมื่อยก็อดเอานั่นแหละเพื่ออนาคตเจ้าของเนาะทุกคนเนาะ อนาคตเจ้าของแน่ครอบครัวแน่คนอยู่ข้างหลังคนอยู่นั่นแหละทุกคนเนาะ อนาคตพ่อแม่เฮาจั่งสิสบายพุ่นแหละ เฮาจั่งสิเซาเฮ็ดเวียก ให้พ่อแม่เฮา ตอนนี้เฮายังบ่ทันสบายคักก็เลยให้พ่อให้แม่ยังเฮ็ดเวียกคือเก่าเนาะ ยามเฮา ร่ำเฮารวยเฮาจั่งให้พ่อให้แม่เฮาเซาเฮ็ดงานนอนอยู่เรือนซื่อๆพุ่นแหละ อันนี้มันก็เป็นความฝันเนาะทุกคนเนาะคนเนาะอยากให้พ่อแม่นอนอยู่เรือนซื่อๆบ่ต้องเฮ็ดหยังเนาะ ตอนนี้พ่อก็ บ่ได้นอนอยู่ซื่อๆเนาะก็มาเฮ็ดเวียกซอยนั่นแหละ รับงานไว้ก็ให้พ่อมาเฮ็ดซอย แต่ก่อนมันเป็นสะพานเนาะทุกคนเนาะนี่ มันเป็นสะพานอยู่นี่แต่ก่อนนี่ เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้เบิ่งเนาะมันเป็นสะพานยาวไปนี่ มันเป็นริมน้ำแต่ว่า มันเริ่มสิทรุดเนาะ คือ น้ำมันแช่แล้วน้ำมันสูงฮอดพี่ยามน้ำมาเนาะช่วงนี้น้ำบก ยามน้ำหน้าฝนนี่พี่ขึ้นมาท่วมเบิด ฮอดพี่แล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็เพิ่นจงไว้แต่ระเบียงกับตัวนี้นี่แหละที่เฮาม้างออก เพราะว่ามันสุดสะพานแบบระเบียงหิมสามันสุดเนาะ มันสุดต้องรื้อออก หมอเคยไปรับจ้างนั่นแหละ นี่ ตัวเก่ามันมีซ้ำนี่เนาะ ลงไปนี่ แล้วก็ยาวไปหั่น แต่ว่ามาเฮ็ดเสริมจากนี่แหละนี่ จาก หัวเสาบ้านนี่ นี่เฮ็ดใหม่ตัวนี้ ตะคานี่ไปนี่ คานี่ไปพุ่น บ่บ้านก็ พอเห็นน่ะส่งมาซอยหม้าง มื้อหนึ่งเนาะ ที่เหลือพอแล้วก็ ผมก็ไปเฮ็ดงานเพราะมันเป็นมื้อปกติเนาะ เลิกงานมา ช่วงบ่ายๆจั่งมาซอยพ่อน้อยหนึ่ง ซอยได้ส่ำซอยเนาะเพราะว่าเวลามันน้อย พอเราก็คอยเฮ็ดเอานี่แหละ ขึ้นโค้งคอยปูไปนี่แหละนี่ ปูแบบฟังนั่น เห็นมาต่อกันยาวไปพุ่นเนาะ หมู่ว่าเบิดไม้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นเนาะนี่แหละไม้ที่กองอยู่นี่แหละ ไม้แป้น ก็หลายเติบอยู่นี่ น่าสิฮอด บ่ฮู้ว่าสิฮอดกระติกน้ำบ่เนาะ กระติกน้ำสีเขียวน่ะ หมู่ว่ามันสิฮอดไสเบิดไม้เพิ่นก็เซาเพิ่นว่าเนาะ เจ้าของเพิ่นนั่นแหละเจ้าของร้านกาแฟเมเนเจอร์นี่แหละ เป็นร้านกาแฟเนาะไผอยากไผพาไปฟาดมาอยู่หลังบิ๊กซีวารินนั่นแหละมาซิมกาแฟร้านเพิ่นได้เนาะ ร้านเพิ่นก็ยังบ่ทันเต็มร้อยคักแต่ว่ากำลังทยอยเฮ็ด เริ่มไปเรื่อยๆเนาะแต่ก็เปิดนี่แหละมีกับข้าวกับน้ำมีกาแฟมี หลายอย่างเนาะ แต่ว่ามันก็ยังบ่สมบูรณ์ 100% ปานใดเพิ่นกำลังออกแบบพวกระเบียงริมสระอิหยังนี่แหละ มันเป็นสระน้ำเด้นี่ น้ำก็น้ำสีฟ้าเพิ่นนี่เพิ่นเอา สีมาผสมโยนลงน้ำเนาะให้มันเป็นสีแนวนี้มันก็งาม กำลังจัดระเบียบริมสระ หม้องนั่งนั่งชิลหม้องนั่งจิบเบียร์หม้องนั่งจีบสาว ใครอยากมาพาผู้สาวมาลอยเที่ยวกับ เป็นหม้องแนะนำหม้องหนึ่งเนาะคนบ่ค่อยเพ่นพ่านปานใด อยู่หลังบิ๊กซีวารินนี่แหละ ครัวเมเนเจอร์ เดี๋ยวเนาะ พอแล้ว เฮ็ดท่าแต่เช้าแล้วเมื่อวานมาหม้างเมื่อวานม้างแล้วมื้อนี้ เริ่มขึ้นโครงตีนั่นแหละ เป็นพื้น ยาวไปพู้น ถ้าขึ้นเทิงนี่มันก็สิบ่เสี่ยงทรุดเนาะ ถ้ามันหักมันก็สิหักลง ต่ำๆเพราะไม้เก่าปลวกมันกินเบิดเด้เพราะว่ามันอยู่ริมน้ำเนาะน้ำมันแช่พวกเดียว สภาพไม้ ตัวดีตัวบ่ตัวใช้ได้แน่บ่ใช้ได้แน่นี่แหละ ก็ค่อยเล็มเอา ตัวมันบ่ดีก็บ่เอา อันนี้เป็นการรับจ็อบเนาะ เราต้องดิ้นรนหาเองได้เวลาบ่มีเงินมานี่ไปถามหาไผบ่มีไผอยากให้ยืมเลยเนาะบ่มีไผช่วยเราเดะ เราต้องดิ้นรนหางานเองนั่นแหละ หาแนวเฮ็ดว่าแต่ได้เงินได้ทองเนาะ ยามบ่มี 100เขาก็บ่อยากให้ยืมเดะยามเราบ่มีเงินเนาะ ถ่ายบรรยากาศให้คนเบิ่งเนาะ เจ้าฮอดไสซะมื้อนี้
ไปเรื่อยๆค่ำก็เซา
ไปได้ สิกลับค่ำได้ส่ำใดซะมื้อนี้
4 โมง 5 โมง
4-5 โมงแลงกลับพ่อว่า พ่อต้องกลับบ้านเนาะอยู่แถวนี้มันใกล้บ้านผมอยู่แถวหลังบิ๊กซีวรินทร์แต่พ่อต้องกลับ ไปหลังมออุบลเนาะบ้านอยู่หลังมออุบล บ้านโพนั่นแหละตำบลโพธิ์ใหญ่ ห่างจากนี้ก็ประมาณ12โล10 12โลพุ่นแหละ จากนี้ไปเนาะ นี่แหละ ทุกคน
หันมา คมใหม่พอไว้พอสิตี
หึ
คมใหม่ไป
สองดอก หึ
คมใหม่ลงไปสิไปแดงลงมา ตะปูเล็ก เอาคำนี้
เออมันอยากรูปกลางกันนะ มันบ่
ขึ้นอยู่เลยใกล้ระหว่างกลางมาปูแปลนสุด
ใช่ เนาะ แนวงัดหน่อยบ่
เอางัดอยู่เหรอ งัดขึ้น
งัดใส่
งัดงัดงัดหันละคมลง ไปบ้างนะ
งัดกลางอยู่บ่
กลาง
กลาง
ต่ำ
ฮะ
มางัดเบิ่ง โอเคครับ ยังไม่ได้พอครับ ชุดหรอบ่ ชุดเลย อันนี้เป็น ต่ำ
แล้วทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ได้ซ้ำนี่แหละ พอมาสายแน่ 9 โมงกว่ามื้อเช้านี้ เกือบ 10 โมงเช้าเนาะ เราจะจากนี้มานี่ นี่แหละก็สิฮอดพีละ บ้านต้นไม้เนาะทุกคนเนาะ อีกซ่องหนึ่งนี่แหละ กลับบ้านเนาะตะเวนกำลังสิตกดินพอดีทุกคนเนาะ มาไปตัดหญ้าให้พ่อนำเนาะพ่อเอาไปให้งัวนั่นแหละ บ่ได้ถ่ายหรือบ่ถือกล่องลงไปเนาะ พอออกเมื่อ ก่อนเลย มันก็สิพ่วงรถซุกเขาคือเก่านี่แหละทุกคนเนาะ รถบริษัทผมนี่แหละ มาเฮ็ดเวียกนำตัดหญ้าไปให้งัวนำเนาะ รถประจำตำแหน่งเรา ผู้บ่าวพ่วงรถสุก ไผพ่วงบ่เป็นนี่หนีบดากนะ ผมนี่พ่วงจุเสียแล้วเนาะ พ่วงแต่น้อยๆพ่อแม่ขายของตลาดนัดเนาะตั้งแต่ยังบ่มีรถกระบะรถใหญ่สิ ก็รถสุกพ่วงแนวเดียวเนาะ นี่ สบาย <laughs> ไผพ่วงบ่เป็นนี่หนีบดาก เดี๋ยวทุกคนเนาะ กับบรรยากาศป่ากระโพด กำลังเขียว กำลังงาม ทางกลับบ้านเฮาเนาะ กลับบ้านเรา แล้วเวียกแล้วงานเลย มาซอยพอตอนเลิกงานได้น้อยหนึ่งก็เอาเนาะ พอได้จับได้บาย แต่พอผมมันเฮ็ดได้อยู่แล้วผู้เดียวนะสบายแล้ว งานใหญ่ก็เอิ้นพ่อมาเฮ็ดเนาะ งานเล็กๆน้อยๆ พอเฮ็ดได้เขาก็เฮ็ดเองเนาะ งานใดมันเป็นราคา หลายๆเนี่ยแหละค่าแรงหลายๆเขาก็จะเอิ้นพ่อเนาะ สมมุติค่าแรงหน่อยๆเขาก็เฮ็ดเองมันงานเล็กงานน้อยเนาะ ทางมาร้านกาแฟครัวมินิเจอร์เนาะนี่แหละ ตอนนี้ก็ 5:40เลย ตะเวนกำลังสิตกดินเนาะหุ่นข้างล่างผมน่ะ เริ่มสิบ่เห็นตะเวนเด้ 5:40นี่อยู่โซนหลังบิ๊กซีนี่แหละนี่ ตัวหน้าผมขาวๆนี่ก็เป็นหลังบิ๊กซีวารินเนาะ นี่แหละ ร้านกาแฟเพิ่น เมเนเจอร์ คาเฟ่เนาะ นี่แหละ หลังบิ๊กซีวาริน บรรยากาศก็ดีดีอย่ามาแลกนี่ ฝั่งนี้เป็นป่าบัวเนาะ ถ้ามันยามเป็นดอกมันจะงาม ส่วนนี้บ่ทันเป็นดอก ฝั่งนี้กับป่ากระโพดกำลังเริ่มปลูกกันเนาะเขียวๆ เขาเจ้าสิปลูกกระโพดหัวอาหารน่ะส่วนมากเนาะ หัวอาหารสัตว์น่ะ ด่วนรถซุก ไปทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันอยู่บ้านเลย บายใจโหลด นี่ บ้านผมอยู่ใกล้ๆมาย่ารีสอร์ทนี่แหละทุกคนเนาะ เฮ็ดเวียกกับใกล้ๆนี่แหละใกล้มาย่าใกล้ๆบ้าน มายารีสอร์ทนี่แหละมาทุกคนเนาะตัดผ่ามามือที่สองเลย ถ่ายคลิปเดียวสองมือ พากินข้าวบ่าย นี่แหละลาบยังกว่านั้นนี่ ฮะไม่ครบ
ลาบนก
ลาบนกทุกคน ให้เทใส่จาน กินข้าวปลา กึ่งปลากึ่งบ้าน อันนั่นเดียวกันอยู่บ่เนี่ย
เดียวกัน
ไข่สองถุง
กินเบิดดีกว่า
เดี๋ยว
เบิดทางไขไง
นึกว่าลาไปสิเปิดก็จะไม่สั่งจังอย่างไปขี่ดวง
เหมือนไง กินเบิดจังไขเอา เอาเสือกมาหน่อย มันกระดาษ
ต้นดาบนก นกยังก่อนนี่
แน่น่าก็นกต่อ
นกไก่หน้า
ก็ดูมาสมองต้องสัก
สมอใส่
ถุง
กินหิมสะ เหลืออีกหน่อยหนึ่งพอเฮ็ดสิใกล้สิแล้วแล้วไม่เบิดกระเซ้า ไม่เหลือแค่นี้
แหวนยาวใช่ไหม
ไม่ใช่
ตัวเป็นสอง
มันเป็นแนวเรือสิ
นั่น ฟองใส่มันเป็น มันเบิดมันเหนียวนะ
กับเขาก็มีอย่างเดียว ประมาณชั่วโมงสอง
ซ้ำ เรา5 เดือนมันเดือนต้องหันน้ำมัน
ใบเรือของเดือนมา หาไหนมิกซี่บ่มีอยู่
มันจะไปหน่อย หาคุณยังว่ามีเลย
ไปทุกคนเนาะ คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี่แหละถ่ายยาวมาแต่เมื่อวานเลย จึงพอกันคลิปหน้า ไผสิจ้างก็จ้างเลยเด้อทุกคนเนาะเอาทุนแนวแต่ไหลเงินนะ 0638816453 <laughs> ส่วนอุบลส่วนวารินนี่ทุกคนเนาะงานทั่วไปนี่แหละ ส่วนนี้บ่มีหญ้าให้ตัดเนาะ ก็หาแนวเฮ็ดอย่างอื่นนั่นแหละ ว่าแต่มีคนจ้างว่าแต่หรือว่ามันได้เงินนั่นแหละ ไปทุกคนพอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย ได้อีกน้อยนึง ไม่เบิดไม้ซ้ำนี่ก็เศร้าแล้วนึงเพราะว่า เพิ่นจ้างเพราะว่าเบิดไม้ก็เศร้าเนาะ หรือมาแต่ฟังพุ่นนั่นแหละ ของน้ำมันก็ไปแต่นั่งคืนกว่าเก่า หมองนั่ง เห็นบ่ ให้เอายาวให้เบิ่งนี่แหละ คักเด้อพุ่น ย่างขึ้นนี่ เอาไปนั่ง ยามร้อน บรรยากาศหน้าร้านเราเล่านี่แหละหรือมาจากฝั่งนี้เนาะ ที่ต้นคลิปถ่ายเบิ่งนั่นแหละ บรรยากาศ ป่าข้าวโพดบ๊ายบายทุกคนเจอกันคลิปหน้า ใหม่ก็เล่มเอาด้วยนี่มันขอหลอกจะเลยเลย ใส่ตามที่มีเพิ่นมา มันก็สิเฮ็ดยากแน่ไม้มันบ่เสมอกัน